นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ วันนี้จะเล่าถึงเรื่องของพ่อแก่บรมครูแห่งนาฏศิลป์ครับ วงการนาฏศิลป์ของเมืองไทยเนี่ย มีรูปเคารพสำหรับกราบไหว้บูชาเป็นสรณะนั่นก็คือ บรมครูของวิชานาฏศิลป์ ลักษณะเป็นเศียรของ ฤาษี แล้วก็มีเฉพาะเศียรอย่างเดียว ไม่เกี่ยวกับสรีระร่างกายของท่านและผู้ที่อยู่ในวงการนาฏศิลป์ก็จะเรียกกันว่าพ่อแก่ เวลาปกติจะอัญเชิญท่านขึ้นประดิษฐานบนแท่นที่อยู่สูงสำหรับเคารพบูชา ในฐานะบูรพาจารย์ผู้คิดค้นก่อตั้งนาฏลีลาที่เรียกกันว่าวิชานาฏศิลป์ อันว่าเศียรพระฤาษีที่เรียกกันว่าพ่อแก่นี้เชื่อกันว่าท่านเคยเป็นมนุษย์ที่ออกบวชเป็นฤาษีชีไพร มีตัวตนจริงอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ แต่ทั้งนี้ก็เป็นเพียงข้อสันนิษฐาน ยังไม่มีข้อมูลเชิงลึกระบุได้ชัดเจนนัก กล่าวถึงท่านกันแต่เพียงว่าเป็นเทพฤาษีอีกท่านหนึ่งซึ่งเป็นที่เคารพบูชา ในวงการดนตรีและนาฏศิลป์เป็นผู้รจนาจารึกตำราหรือว่าคัมภีร์โบราณนาฏยศาสตร์ หมายถึงคัมภีร์ที่ว่าด้วยศาสตร์และศิลป์ที่เกี่ยวกับการร้องรำทำเพลงนั่นเอง นามของเทพฤาษีท่านนี้ก็คือพระพรตมุนีหรือว่าพระภรตมุนี ซึ่งบางตำนานเชื่อกันว่าพระภรตมุนีนี่เป็นฤาษีที่มีกำเนิดในพรหมโลก เช่นเดียวกับพระกัสสปะเทพบิดรผู้มีศักดิ์ฐานะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีพลังอำนาจในการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆเหมือนกับพระพรหม แต่ไม่ว่าพ่อแก่จะเคยเป็นมนุษย์ฤาษีที่เคยมีชีวิตอยู่ในโลกของเรา เมื่อหลายพันปีมาแล้วหรือว่าเกิดมาในฐานะเทพเจ้าเป็นเทพแห่งฤาษีเลยก็ตาม หากมองในแง่มนุษย์ยุคปัจจุบันที่ทำมาหากินด้วยศาสตร์และศิลป์ของพ่อแก่ ท่านก็ถูกยกย่องเทิดทูนให้เป็นเทพเจ้าหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปแล้ว ดังลัทธิความเชื่อที่ว่าเครื่องดนตรีทุกชิ้นต้องมีครูบาอาจารย์ วิชานาฏศิลป์ทุกแขนงต้องมีครูบาอาจารย์ ถึงกาลเวลาอันสมควรจะต้องอัญเชิญเศียรฤาษีออกมายังปรัมพิธีเพื่อทำการเซ่นสรวงบูชาประจำปี ฉะนั้นด้วยความเชื่อเช่นนี้ว่าพระภรตมุนีมีก็เลยถูกยกให้เป็นพระ ปรมาจารย์ผู้เขียนคัมภีร์ว่าโดยการขับร้องดนตรีการร่ายรำ และนาฏลีลาต่างๆที่เป็นศาสตร์และศิลป์ แต่น้อยคนนักที่จะทราบว่าวิชานาฏศิลป์มีจุดเริ่มต้นมาจากความคิดอันแหวกแนว และดัดแปลงจากขนบธรรมเนียมเดิมตั้งแต่แรกเมื่อพระภรตมุนีเริ่มรจนาคัมภีร์ของท่านแล้ว สิ่งที่พระภรตมุนีอ้างถึง ในการรจนาคัมภีร์นาฏยศาสตร์หรือที่เรียกกันว่านาฏยเวท มีใจความโดยสรุปว่า กาลสมัยหนึ่งเมื่อครั้งชมพูทวีปยังถูกปกป้องอย่างใกล้ชิดด้วยโลกบาล ซึ่งหมายถึงท่านท้าวจตุโลกบาล ทั้งสี่อันมีท่านท้าวเวสสุวรรณเป็นต้น ชมพูทวีปซึ่งหมายถึงโลกมนุษย์นี่แหละเต็มไปด้วยเทพเจ้าคนธรรพ์ยักษ์รากสดและอุรคะ อุรคะก็คือหมายถึงผู้ที่เคลื่อนหรือว่าไถร่างไปด้วยอก อันได้แก่บรรดางูทั้งหลายและพญานาค สมัยนั้นพระพรหมได้ปรึกษากับพระอินทร์ว่า เราควรจะสร้างองค์ความรู้ใหม่ ซึ่งนอกเหนือไปจากที่เคยมีอยู่ในพระเวทอันเป็นขนบจารีตเดิม และควรจะเป็นความรู้พิเศษที่สามารถเข้าถึงบุคคลได้ทุกระดับชั้น ต่างจากพระเวทสี่คัมภีร์แรกที่วรรณสูตรเนี่ยไม่อาจจะเข้าถึงได้ พระอินทร์ก็เห็นดีด้วยเมื่อนั้นพระพรหมจึงได้กระทำโยคะ คือการบำเพ็ญตบะแล้วก็นำเอาแต่ละส่วนของคัมภีร์พระเวทสี่เล่มแรก มาผสมผสานจนตกผลึกเป็นเล่มเดียวกันสำเร็จจึงบอกกับพระอินทร์ว่า พระเวทฉบับดัดแปลงผสมผสานจากของเดิมบางส่วนเล่มนี้ น่าจะเหมาะกับคนทุกชนชั้นวรรณะ พระพรหมอธิบายว่ามันคือนาตยะวิชาที่ปรากฏในคัมภีร์เล่มนี้เป็นของเทพเจ้า มันจะเป็นการร้อยรวมจารึกเรื่องราวกึ่งประวัติศาสตร์ของอารยธรรมแห่งมวลหมู่มนุษยชาติ มันจะเป็นการแสดงถึงธรรมะอันวิจิตรประณีตลึกซึ้ง และเป็นทั้งศาสตร์ทั้งศิลป์ที่มนุษย์ทั้งหลายจะเข้าถึงมันได้โดยง่าย หากพิจารณาจากแนวคิดของพระพรหมก็น่าจะเป็นจริงตามนั้น ทั้งนี้ก็เพราะการร่ายรำขณะแสดงละครหรือว่าเล่นโขน ก็เสมือนหนึ่งการบรรยายเรื่องราวต่างๆในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติในอดีต หรือจากวรรณกรรมต่างๆเช่นรามเกียรติ์เป็นต้น มานำเสนอแก่ผู้ชมผ่านนาฏลีลาในเชิงศิลปะการร่ายรำ และการร่ายรำยังสะท้อนถึงธรรมะหรือธรรมชาติที่แท้จริงของความเป็นมนุษย์ ใครๆก็สามารถดูการร่ายรำได้โดยซึมซับเอาความรู้ที่ผสมผสานอยู่ แล้วก็ถ่ายทอดออกมาเป็นเรื่องเป็นราวที่ใช้ในการแสดงบนเวทีได้ แต่พระเวทเล่มใหม่นี้ก็ยังไม่สมบูรณ์แบบ ต้องให้บริสุทธิ์และทรงภูมิปัญญา อีกทั้งมีความเจนจบในคัมภีร์พระเวทสี่เล่มเดิมมาช่วยเติมแต่งพระเวทฉบับใหม่นี้ ให้ครบถ้วนสมบูรณ์แบบเสียก่อน พระอินทร์ก็เลยขันอาสานำพระเวทเล่มใหม่จากพระพรหม ไปให้พระภรตมุนีเนื่องจากพ่อแก่เนี่ยรอบรู้พระเวทสี่เล่มเดิมอย่างลึกซึ้ง สามารถปรับปรุงดัดแปลงแก้ไขคัมภีร์ใหม่ของ พระพรหมผู้เป็นพระเจ้าให้กลายเป็นสิ่งสมบูรณ์ครบเครื่องตามพระประสงค์ เหมาะสมในอันที่จะเผยแพร่แก่มนุษยโลกสืบต่อไป การนี้พระภรตมุนีก็เรียงร้อยความรู้ของท่านเองและของเหล่าเทพเจ้า ที่มีความเชี่ยวชาญในศาสตร์ต่างๆ เช่นพระศิวะเทพ ผู้ร่ายรำในปางศิวะนาฏราช เข้ามาร่วมดัดแปลงให้เป็นนาฏศิลป์แล้วทำการถ่ายทอดให้แก่มนุษย์อย่างที่เห็นในปัจจุบัน จากเหตุการณ์สมัยดึกดำบรรพ์ยุครุ่งเรืองของเหล่าเทพเจ้าและตำนานอันมหัศจรรย์ต่างๆวิชานาฏศิลป์จึงเป็นศาสตร์มหัศจรรย์แขนงใหม่ ที่พระพรหมผู้เป็นเจ้าทรงประทานให้พ่อแก่เอามาดัดแปลง ต่อยอดแหวกขนบเดิมเพื่อให้องค์ความรู้ของพระพรหม เข้าถึงมนุษย์ทุกระดับชั้นเข้าถึงบุคคลต่างๆได้โดยง่ายและเป็นที่นิยมกันอย่างแพร่หลาย แต่ตำนานโบราณบางแห่งก็กล่าวว่าพระภรตมุนีผู้ปรีชาสามารถเองนั่นแหละ ที่นำความรู้จากคัมภีร์พระเวทสี่เล่มเดิมมาดัดแปลง แต่สมัยโบราณเป็นยุคของเทพเจ้าก็เลยยกความดีความชอบให้แก่พระพรหมผู้เป็นเจ้า เนื่องจากปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใดๆก็มีผลกระทบต่อความเลื่อมใสศรัทธามหาชน ถ้าไม่มีกุศโลบายดีพอด้วยการอุทิศให้เทพเจ้าก็ต้องบอกว่าเทพเจ้าสั่งมา จึงจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด อย่างไรก็ตามพระภรตมุนีเองก็นับเป็นมหาฤาษีผู้มีความยิ่งใหญ่พอสมควร ทั้งนี้ก็เพราะว่าใช่แต่จะรจนาคัมภีร์ที่เกี่ยวข้องกับการขับร้องดนตรีและการร่ายรำแล้ว ท่านยังเอ่ยถึงรสของวรรณกรรมซึ่งนำมาใช้กับวงการวรรณกรรมได้อีกด้วย นั่นก็คือปฐมบทของวิถี แห่งนักเขียนนักประพันธ์นั่นเอง แล้วก็ยังมีเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับศาสตร์และศิลป์ต่างๆแทรกเอาไว้อย่างมากมายอีกด้วย แต่ไม่ทราบว่ามนุษย์ในยุคหลังเริ่มยึดถือว่าวิชาที่พ่อแก่คิดค้นขึ้นมาเองเนี่ยกลายเป็นของศักดิ์สิทธิ์ห้ามดัดแปลงไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ทั้งยังถือเป็นของสูงยกขึ้นไว้บนหิ้งแตะต้องไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง ยินดีสละชีวิตเพื่อปกป้องไม่ให้ใครก็ตามมาบังอาจดัดแปลงองค์ความรู้ของพ่อแก่ ซึ่งปัจจุบันท่านมีฐานะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์พอๆกับเทพเจ้าไปแล้ว โดยนัยยะกลับกัน หากเชื่อตำนานแรกว่าพระพรหมผู้ทรงศักย์ใหญ่ สร้างนาฏศิลป์คือองค์ความรู้ที่พระผู้เป็นเจ้าทรงประทานมาให้แก่หมู่มวลมนุษย์ วิชานาฏศิลป์ย่อมดัดแปลงได้เนื่องจากต้นฉบับเดิมก็เคยดัดแปลงมาจากคัมภีร์พระเวททั้งสี่เล่มนั่นเอง นอกจากพระภรตมุนีจะเขียนคัมภีร์นาฏยศาสตร์ ซึ่งเป็นคัมภีร์ของตนเองแล้ว ท่านยังปรากฏบทบาทอยู่ในวรรณกรรมเรื่องวิกระโมรวสยะ ประพันธ์โดยกาลิทาสะซึ่งนำส่วนหนึ่งของมหากาพย์เรื่องมหาภารตยุทธมาแต่งขึ้น เนื้อความตามท้องเรื่องกล่าวว่าพระภรตมุนี ได้เป็นผู้กำกับการแสดงในละครของเทวดาซึ่งนำไปเล่นถวายพระอินทร์บนเทวโลกชั้นดาวดึงส์ เนื้อเรื่องของละครเกี่ยวกับ พระนางลักษมีทรงเลือกคู่ครอง ตอนนั้นนางอัปสรแสนสวยนามว่าอุรวสีรับบทแสดงเป็นพระแม่ลักษมี และตามบทจะต้องเลือกพระวิษณุที่มาในนามของปุรุโสตมะซึ่งแปลว่า ผู้สูงสุดในบรรดาบุรุษทั้งมนุษย์และทวยเทพ แต่ว่านางอัปสรอุรวสีกำลังตกหลุมรักพร่ำเพ้อถึงกษัตริย์ที่เป็นมนุษย์ ผู้มีเชื้อสายของพระพุทธทรงพระนามว่าปุรูรวสะ จึงพลั้งปากออกชื่อเป็นปุรูรวสะแทนที่จะเป็นปุรุโสตมะตามบทละครที่เตรียมมันไว้แต่แรก ไม่กล่าวชื่ออันเป็นคำยกย่องพระวิษณุซึ่งก็คือพระนารายณ์อันเป็นความผิดพลาดนอกบทอย่างมหันต์ ฝ่ายพระภรตมุนีผู้กำกับการแสดงของเทวดาเห็นนางเอกเล่นนอกบทเอาชื่อคนที่นางแอบรักมาพูดในการแสดงละครครั้งยิ่งใหญ่ต่อหน้าพระอินทร์จอมเทพ จึงสาปให้นางอัปสรผู้นั้นร่วงหล่นตกสวรรค์ไปเป็นมนุษย์อยู่ในโลก ก็เกิดเป็นตำนานรักใหม่ขึ้นในโลกมนุษย์ ซึ่งเราจะไม่กล่าวถึงเนื่องจากเรื่องราวของมหาฤาษีหรือว่าพระภรตมุนีผู้เป็นพ่อแก่ของวงการนาฏศิลป์เมืองไทย เนื้อหาก็มีเพียงเท่านี้ครับ ท่านผู้ฟังเคยได้ยินเรื่องน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดขึ้นในเศียรของพระพุทธรูปองค์ต่างๆบ้างไหมครับ หลวงพ่อทองสุขพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่กับวัดตูมจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นเรื่องที่ได้รับการเล่าขานกันมานานแล้ว หลวงพ่อทองสุขนี่เป็นพระพุทธรูปสำริดทรงเครื่องเรียกกันสามัญว่าหลวงพ่อสุข ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่สร้างขึ้นในสมัยไหนก็ไม่มีตำนานปรากฏไว้ เดิมประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถหลังเก่าไม่ได้เป็นพระประธานด้วยนะครับเป็นพระที่เขาตั้งไว้แถวหน้าพระประธาน คงจะมีมาแต่ดั้งเดิมในวัดตูมแห่งนี้เมื่อก่อนกรุงศรีอยุธยาจะแตกครั้งสุดท้าย แล้วก็สามารถรอดพ้นมาจากการเผาผลาญทำลายของข้าศึกมาอย่างน่าอัศจรรย์ จึงนับว่าเป็นพระพุทธรูปสำคัญองค์หนึ่งในสมัยกรุงศรีอยุธยาที่ยังคงอยู่ในสภาพสมบูรณ์มาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ หลวงพ่อทองสุขสำริดเนี่ยเป็นพระพุทธรูปที่มีลักษณะงดงามองค์หนึ่งทรงเครื่องแบบมหาจักรพรรดิสวมมงกุฎ ชาวบ้านผู้สูงอายุเล่าให้ฟังบอกว่าเคยเห็นพระพุทธรูปองค์นี้ประดับด้วยเพชรพลอยทับทิมตามพระอุระ แล้วก็บนอังสาทั้งสองข้างประดับด้วยอินทนูปัจจุบันไม่มีแล้วไม่ทราบว่าอันตรธานหายไปเมื่อไหร่ หมายถึงว่าเพชรพลอยทับทิมนะครับ พระพุทธรูปองค์นี้มีลักษณะแปลกกว่าองค์อื่นๆในประเทศไทย นั่นคือพระเศียรตอนเหนือพระนราชนี่เปิดออกได้นะพระเกศถอดได้ เมื่อปิดไว้ตามเดิมก็จะสนิทเกือบเป็นชิ้นเดียวกันโดยไม่ปรากฏร่องรอยให้เห็นเลย ภายในพระเศียรเนี่ยเป็นบ่อกว้างลึกลงไปเกือบถึงพระศอ มีน้ำไหลซึมออกมาตลอดเวลาเหมือนกับหยาดเหงื่อเป็นน้ำใสเย็นบริสุทธิ์สามารถรับประทานได้โดยปราศจากอันตรายใดๆแล้วก็ไม่เคยขาดแห้งปรากฏความมหัศจรรย์อยู่อย่างนี้ตลอดมาเป็นระยะเวลาเป็นร้อยปีแล้ว แม้ว่าจะมีการตักน้ำนี้ออกมาแล้วใช้สำลีชุบหรือว่าเช็ดให้แห้งสักกี่ครั้งก็ตาม น้ำในนั้นก็ยังกลับมีขึ้นอีก ประชาชนก็ต่างพากันนับถือน้ำในพระเศียรหลวงพ่อทองสุขว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้นด้วยอภินิหารบารมีสามารถรักษาสรรพโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็บรรเทาความทุกข์ร้อนให้ความสุขร่มเย็นได้ ด้วยเหตุนี้ชาวบ้านก็พากันเคารพนับถือว่าเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ทำให้กิตติศัพท์เลื่องลือไปทั่วกรุงศรีอยุธยาและจังหวัดใกล้เคียงชาวบ้านก็เดินทางมานมัสการขอพึ่งบารมีท่านขอน้ำมนต์ขอลาภสักการะมาโดยตลอด การได้พบว่าพระพุทธรูปองค์นี้ มีน้ำในพระเศียรนั้น ได้พบกันมานานกว่า100 ปีแล้ว แม้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนิน มายังวัดนี้เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2451 ก็ทรงพระราชนิพนธ์ไว้ตอนหนึ่งว่า พระพุทธรูปในนั้นแถวในมี3แถว แถวหน้ามีพระทรงเครื่องที่มีน้ำในพระเศียรองค์หนึ่ง พระทรงเครื่ององค์นั้นก็คือพระพุทธรูปหลวงพ่อทองสุขสำริดองค์นี้นี่เอง ข่าวการพบน้ำในพระเศียรของพระพุทธรูปเป็นที่เลื่องลือกันจนเป็นประวัติการ เท่าที่ได้รับทราบมาก็คือสมัยที่พระอธิการชุ่มเป็นเจ้าอาวาส ได้มีผู้ชายคนหนึ่งชื่อในคงเป็นชาวอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นคนวิกลจริตผ้าผ่อนไม่นุ่งเหมือนกับชีเปลือยซัดเซพเนจรเข้ามาอาศัยอยู่ในวัดนี้เป็นเวลาช้านาน วันหนึ่งนายคงเข้าไปในพระอุโบสถแล้วก็ปีนขึ้นไปบนฐานพระ เอามือจับยอดพระเศียรโยกคลอนไปมาจนยอดพระเศียรหลุดออกมาเห็นภายในเศียรเต็มเปี่ยมไปด้วยน้ำเป็นน้ำใสบริสุทธิ์ยิ่งนัก นายคงก็เอามือวักน้ำขึ้นมาดื่มกินด้วยความหิวกระหาย จากการดื่มน้ำในพระเศียรนั่นเองทำให้นายคงหายวิกลจริตทันที มองเห็นสภาพของตัวเองก็นึกสมเพชก็ไปหาพระสงฆ์ในวัดเพื่อขอผ้านุ่ง พร้อมกับเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ฟัง เมื่อความทราบถึงท่านเจ้าอาวาสซึ่งท่านรู้จักบ้านของนายคงดีก็เลยเรียกมาสอบถาม นายคงก็สามารถตอบตามคำที่ถูกถามได้ทุกถ้อยความ แสดงว่านายคงได้หายจากความวิกลจริตแล้ว ทำให้ทราบกันว่ายอดพระเศียรของพระพุทธรูปองค์นี้เปิดออกได้แล้วก็มีน้ำศักดิ์สิทธิ์บรรจุอยู่ภายในพระเศียรท่านด้วย จึงเกิดเป็นข่าวใหญ่เลื่องลือไปทั่วถึงอภินิหารบารมีของหลวงพ่อสุข เป็นเหตุให้ประชาชนเกิดความเชื่อมั่นเลื่อมใสพากันมาสักการะไม่ได้ขาด ทั้งยังเชื่อมั่นว่าเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์มีอภินิหารน่าอัศจรรย์ ยังผลสำเร็จให้แก่ผู้ตั้งปณิธานความปรารถนาในสิ่งดีสิ่งชอบได้สมดังปรารถนาปรากฏเป็นประจักษ์มาแล้วเป็นจำนวนมากราย นอกจากนี้ยังมีเรื่องราวของหลวงพ่อทองสุขในด้านอภินิหารเท่าที่ชาวบ้านทราบและจดจำเล่าลือต่อๆกันมาจนถึงทุกวันนี้มีอยู่มากมาย แม้หนังสือพิมพ์บางฉบับก็เคยนำเรื่องราวของท่านไปลง ติดต่อกันอยู่เสมอก็ทำให้สมัยหนึ่งข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้เคยอัญเชิญพระพุทธรูปองค์นี้ไปจากวัดตูมเพื่อไปประดิษฐานไว้ณสถานที่แห่งหนึ่งที่เกาะเมือง ตั้งแต่ได้อัญเชิญไปแล้วข้าราชการท่านนั้นก็เกิดอาการไม่สบายกายไม่สบายใจเกิดความเดือดร้อนในลักษณะต่างๆนานาทั้งต่อตัวเองและครอบครัว และผู้คนที่มีส่วนในการแบกหามเคลื่อนย้ายท่านไปนั้นก็มีอันต้องเจ็บป่วยกันครบถ้วนทุกตัวคน ถึงกับฝันตรงกันว่าให้นำท่านกลับไปไว้ที่วัดตูมตามเดิม ถ้าหากไม่นำท่านกลับไปประดิษฐานไว้ณที่เดิมนี่จะเอาให้ตาย เหตุที่เป็นอย่างนั้นประชาชนต่างเข้าใจกันว่าหลวงพ่อทองสุขสำริด เป็นพระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่ที่วัดนี้มาช้านานคงจะไม่ประสงค์จะจากวัดตูมไปอยู่ที่อื่น ก็พูดกันว่าไม่มีใครสามารถจะอัญเชิญท่านไปประดิษฐานที่อื่นได้เลย การต่อมาพระอธิการชุ่มอดีตเจ้าอาวาส ได้อัญเชิญท่านขึ้นจากพระอุโบสถมาประดิษฐานไว้ที่หอสวดมนต์ ปัจจุบันทางวัดได้จัดสร้างหอพระพุทธรูปหลวงพ่อทองสุขขึ้นเพื่อประดิษฐานหลวงพ่อโดยเฉพาะ ทั้งยังเปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนทั้งใกล้ทั้งไกลได้มีโอกาสเข้ามานมัสการแล้วก็ปิดทองได้ทุกเวลา พระครูสิริปุญญาธร เจ้าวาดองค์ปัจจุบันท่านเล่าว่าเมื่อสมัยหลวงพ่อเป็นสามเณร มีอยู่คราวหนึ่งเกิดร้อนผ้าเหลืองต้องการจะสึกให้ได้ หลวงพ่อใหญ่หรือว่าหลวงปู่ถนอมเจ้าวาดท่านห้ามปรามยังไงก็ไม่ฟังต้องการจะสึกอย่างเดียว ครั้นตกเวลากลางคืนสามเณรก็ได้นิมิต ในนิมิตนั้นชัดเจนมากว่าหลวงพ่อทองสุขเนี่ยได้เรียกสามเณรเข้าไปหา โดยท่าน ได้นั่งอยู่ในท่านั้น พอกราบนมัสการท่านแล้วก็มีเสียงหลวงพ่อทองสุขซึ่งเป็นพระพุทธรูปเนี่ยถามขึ้นว่า จะสึกแน่หรือเณร สามเณรก็ตอบว่าจะสึก ท่านก็ว่าถ้าสึกไปแล้วใครจะเป็นผู้ปรนนิบัติหลวงพ่อสามเณรก็ไม่ได้ตอบเพราะไม่ทราบจะตอบอย่างไรก็ได้แต่นั่งนิ่งเฉยอยู่ ทันใดนั้นเององค์หลวงพ่อทองสุขก็ได้โน้มพระเศียรลงมาเสร็จแล้วน้ำมนต์ก็พุ่งออกมาจากเศียรหลวงพ่อทองสุขรดร่างสามเณรจนเปียกชุ่มไปทั้งตัว จากนั้นก็ตกใจตื่นขึ้นก็สามารถจดจำนิมิตนั้นได้ทุกประการ ครั้นรุ่งเช้าสามเณรก็ไปกราบนมัสการหลวงพ่อใหญ่คือหลวงปู่ถนอมที่เป็นเจ้าวาด แล้วก็บอกว่ากระผมจะไม่สึกแล้วครับหลวงพ่อ แล้วสามเณรก็อยู่ในเพศบรรพชิตต่อเรื่อยมาจนกระทั่งเป็น เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบัน มีคนเคยสงสัยว่าน้ำที่ซึมออกมาจากพระเศียรหลวงพ่อทองสุขเนี่ยอาจจะมีคนทำท่อปล่อยน้ำโดยซุกซ่อนเอาไว้ใต้ฐานของหลวงพ่อ เพื่อให้เรื่องนี้เกิดความกระจ่างชัดก็เลยได้มีการเคลื่อนย้ายองค์หลวงพ่อท่านไปจากตำแหน่งเดิม แต่ก็ไม่ปรากฏพบสิ่งผิดปกติใดๆ ขณะที่น้ำในพระเศียรหลวงพ่อก็ยังคงซึมออกมาอยู่ตลอดเวลาเหมือนเดิมไม่ว่าจะยกไปตั้งตรงไหน จะขอย้อนกลับไปเล่าถึงเรื่องพิธีการชุบพระแสงของพระมหากษัตริย์ ตามที่ทราบมาก็มีพิธีการสลับซับซ้อนมาก โดยว่าขั้นแรกจะต้องนำผงฝุ่นที่ทำเป็นเลขยันต์คือเขียนเป็นเลขยันต์ลงในกระดานชนวนแล้วก็ใช้มือเนี่ยลบ ลบให้เป็นผงฝุ่นออกมา จากนั้นก็ให้พระเถระผู้ใหญ่สลับกันสวดพระพุทธมนต์สลับกันเป็นเวลา7วัน7คืน ครั้นเมื่อสวดเสร็จแล้วจะมีการนำน้ำศักดิ์สิทธิ์ภายในพระเศียรของหลวงพ่อทองสุขเนี่ย มาละลายผงฝุ่นที่ว่าลบมาจากเลขยันต์เนี่ย ซึ่งเมื่อละลายแล้วจะมีลักษณะเหมือนกับดินสอพองละลายน้ำจากนั้นก็นำมาเขียนเป็นอักขระลงที่พระแสงดาบทิ้งไว้ให้แห้ง เมื่อแห้งดีแล้วจึงนำพระแสงดาบไปเข้าเตาเผา จากนั้นก็นำไปชุบลงในสระน้ำลงเครื่องพิชัยสงคราม ที่อยู่ข้างพระอุโบสถ เมื่อพระแสงเย็นแล้วจะเกิดเป็นตัวนูนขึ้นมา บนพระแสงซึ่งเป็นที่น่าอัศจรรย์เป็นอย่างยิ่ง หลังจากนั้นก็นำมาล้างด้วยน้ำศักดิ์สิทธิ์ น้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ว่านี้ก็คือน้ำที่อยู่ในพระเศียรของหลวงพ่อทองสุข ครับเอามาล้างอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนี่ก็คือเรื่องแปลกๆที่ชาวบ้านอยุธยาเขาเล่าให้ฟังครับ